อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ Post Today Facebook Twitter Line ตำรวจภูเก็ตรู้ชื่อศพถูกฆ่าห่อผ้านวมเร่งหาเหตุฆาตกรรม วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที Facebook Twitter Line ตำรวจภูเก็ตรู้ชื่อศพถูกฆ่าห่อผ้านวมเร่งหาเหตุฆาตกรรม ภูเก็ตพบศพสาวถูกฆ่าห่อผ้านวมถูกทิ้งริมถนน ตำรวจได้เบาะแสผู้ตายแล้ว เดินทางมาอยู่กับสามี กำลังเร่งสืบสวนสาเหตุฆาตกรรม พตอ.พีรพงษ์ ฉายารุณ ผกกศพกรณ จ.ภูเก็ต เปิดเผยว่า กรณีมีการพบศพผู้เสียชีวิตถูกห่อด้วยผ้านวมริมถนนสายป่าตองกรณ ก่อนถึงสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ต สปกภูเก็ต จุด ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วทราบชื่อ นางสาวโสภา ถนิมการ อายุ สี่สิบ ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่งเมตรจุดหกตสำเถาอสิชน จนครศรีธรรมราช เดินทางเข้ามาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ จุด แจ้งที่พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าห้า หนึ่งหกสอง เมตรจุดหนึ่งทเทพกษัตรี ตศรีสุนทร อถลาง จังหวัดภูเก็ต จากการสืบสวนทราบว่าผู้ตายเดินทางมาทำงานที่จังหวัดภูเก็ตกว่า สิบ ปีแล้วโดยมาอยู่กับสามี ผู้ตายโดนยิงด้วยปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์ สังเกตได้จากลูกปลายกระสุนปืนลูกซองอยู่ในศีรษะของผู้ตายจำนวนหลายลูก ส่วนรูปคดีขอปิดไว้ก่อนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานเต็มที่ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเบื้องต้นเจ้าหอ เจ้าหน้าที่ตำรวจกิโลกรัมสดพจวภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ตำรวจศพกรณ ติดตามผู้กระทำความผิดดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อไปพตอ.พีรพงศ์ กล่าว